สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมาพอดีพี่ปลา จริงคือมีลูกค้าถามมาหลายรายมากนะโป่งคามพอดีนี่ได้มีแค่นี้เนาะ มีแค่นี้นะโป่งคาม อ่ะ โป่งคามนี้มันเป็นงานแบบ ทำมือขึ้นมือเนาะทีนี้ เป็นงานเงินอะหนาเฉพาะเงินก็แบบคุ้มแล้วอะเฉพาะเงินอะลูกค้าดูนะ ถ้าใครแบบอยากได้แบบรุ้งๆอะแตกข้างในอะ รุ้งอันนี้แตกในนะเห็นไหมจะมีรอยต่อไปเขาก็จะประสานกันนะ อันนี้ใหญ่นะลูกค้าอันนี้ free size นะรุ่นนี้ 1,450 นะมีแค่นี้ค่ะมีไม่เยอะอ่ะ นี่นะ 1,450 ถ้าใครแบบต้องการสีรุ้งๆอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะเกิดรุ้งอ่ะ เพราะมีรอยข้างในนะ นี่นะ แล้วก็ ให้ดูก่อนนะคะ ว่าอันเนี้ยใหญ่นะคะใหญ่อันเนี้ยวงเนี้ยใหญ่ อันเนี้ยอยู่ที่ 1,450 เนาะ เพราะว่าเฉพาะ แบบ คือใหญ่อะโป่งคามก็เป็นโป่งคามที่ใหญ่อะค่ะลูกค้านี่นะประมาณนี้นะ เนี่ย 1,450 นะคะลูกค้า อันนี้ free size นะวงที่สองวงนี้สวย วงนี้ก็สวยนะคะเป็น เขาเรียกอะไรนะรุ่นนี้เดี๋ยวพี่ปาเอาความหมายให้ดูเนาะ เมื่อตะกี้มันเป็นแก้ว ข้าวแก้ววงแรกอะข้าวแก้วใช่ไหมเดี๋ยววงนี้เดี๋ยวพี่ปาดูวงนี้ก่อน วงนี้เป็นอะไร เวลาเช็คงานก่อน แก้วข้าวสลักเขาเรียกแก้วข้าวสลักอันเนี้ยแก้วข้าวสลักนะ แก้วข้าวสลักเขาเรียกแก้วข้าวสลัก แหวนแก้วข้าวสลักกาบ อันนี้น่าจะกาบเงินนะแหวนแก้วข้าวสลักกาบเงินนะ แก้วข้าวแก้วหรือแก้วข้าวสลักจัดเป็นแก้วที่เรียกว่าเป็นแปลกประหลาด เขาบอกว่ามีมูลค่าสูงหาได้ยากเมื่อยังไม่ได้ทำการเจียโดยเป็นหน่อแก้วอยู่ในเนี้ย จุดแล้วอยากได้ความหมายทำไม ไม่เอาความหมายอ่ะ เดี๋ยวนะแก้วเขาสลัก แก้วเขาสลัก นี่นะ คืองานแบบ โป่งคามแก้วเขาสลัก อ๋อโป่งคามแก้วเขาสลัก โป่งคามแก้วเขาสลักความหมาย
ตามดูดวง True ID หินโป่งข่าม หรือแก้วโป่งข่าม เป็นหินควอตไซต์ที่มีแร่ต่างๆแทรกอยู่ในหินเหตุที่นับว่าแก้วโป่งข่ามเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ของล้านนา เป็นเพราะว่ามีการขุดค้นพบแก้วโป่งข่าม ถูกพบเป็นจำนวนมากทางถากเหนือ ความหมายของโป่งข่าม คือที่มีความมั่นคงยั่งยืนคงกระพัน และเหตุที่แก้วโป่งข่ามเป็นแก้วสิทธิ์ของชาวล้านนา เพราะว่าได้มีการขุดค้น
เขาบอกว่า เป็นหินที่แบบ ทาง ของไทยอะเนาะก็น่าจะมาที่เดียวกันแหละลูกค้านี่นะคะ อันนี้สวยอันนี้รุ่นนี้จะ1,350นะคะลูกค้านะคะถ้ารุ่นใหญ่อะจะ1,450นะคะ รุ่นนี้จะ1,350แล้วก็จะมีอีกวงหนึ่ง นะคะอันนี้น้ำจะแบบว่าเป็น หมอกวงเมือง จะเป็นหมอกวงเมืองนะคะรุ่นนี้ก็พัน เนี่ยนะ รุ่นนี้ก็1,450นะคะจะใหญ่กว่าเมื่อกี้ นะคะรุ่นเมื่อกี้จะ1,350นะคะ รุ่นนี้จะ1,450อันนี้เป็นงานที่แบบเขาขึ้นมือเนาะแล้วก็ free size นะลูกค้า มีแค่นี้ถ้ามีก็คือต้องรออีกประมาณเป็นเดือนอ่ะอันนี้ตอนนี้ที่เขาขึ้นที่วงใหญ่ๆแล้วก็ free size อ่ะมีแค่นี้อันนี้1,450นะเป็นหมอกวงเมืองแล้วก็ เป็นพวกสายฝนหรือแก้วเขาสลักอะไรเงี้ย นะคะแล้วก็อีกวงหนึ่ง อีกวงนี้แปลกๆนะเป็นหมอกวงเมืองมั่งเป็นอะไรเดี๋ยวพี่ปาเช็คดิเป็นชนิดไหนอะไรเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวนะพี่ปาเช็คนะ ไม่ค่อยมี แก้วพิรุณกาบทองเหรอ ความแก้วพิรุณกาบทอง เดี๋ยวนะพี่ปาหาก่อนเพราะแปลกๆอะเนาะ คือไม่เหมือนนะเพิ่งจะเห็นครั้งแรกอะสีอย่างเงี้ยเนาะสีอย่างเงี้ยพี่ปาเพิ่งจะเห็นครั้งแรกนะอ่ะ มันเหมือนแบบเป็นสายสายอะนะลูกค้าดูนะนี่อย่างนี้นะ รุ่นนี้ก็1,450นะลูกค้าแต่พี่ปาไม่อยากเอามาให้ลูกค้าแต่พี่ปาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของอะเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ถูๆแล้วก็ประมาณนี้รุ่นพวกนี้1,450เพราะว่าเป็นเม็ดใหญ่นะคะเม็ดใหญ่เห็นนะ อันนี้1,350นะคะ free size นะลูกค้า free size แต่ลูกค้าอยากได้เล็กๆอ่ะเล็กๆอันนี้นะคะอันนี้1,000เอ้ยอันนี้450 450ประมาณ5 5 เท่าไหร่53นะลูกค้าอันนี้53นะคะ53นะคะ450นะคะอันนี้ก็เป็นแก้วปวกนะคะแก้วปวก นะคะนี่ อันนี้450แล้วถ้าลูกค้าอยากได้แก้วกาบนะคะแก้วกาบ อันนี้ 1,000 ถ้วนค่ะลูกค้า1,000 ถ้วนนะคะ อันนี้ลูกค้าให้พี่ปาหาให้ลูกค้ามีถามมาเยอะอะค่ะแบบพี่ปาก็ หามาให้นะจ๊ะ หามาให้นะจ๊ะ ต่อไปเป็นจี้นะคะจี้เรืองแสงนะคะจี้เรืองแสงรุ่นนี้650 บาทนะลูกค้า650 บาทจี้เรืองแสง จี้เรืองแสงนะ650 บาทนะลูกค้างานเงินนะงานเงินนะ650 บาท ต่อไปจี้ไหมนาคนะลูกค้าอันนี้จี้ไหมนาคนะจี้ไหมนาคนะ อันนี้ได้1,450จี้ไหมนาคนะใหญ่นะ1,450จี้ไหมนาคนะใหญ่นะ1,400อันนี้ไม่ชุบนะถ้าชุบมัน2,500ลูกค้าอันนี้ไม่ชุบนะ ถ้าชุบ2,500เลยงานที่ถูกเพราะว่างานไม่ได้ชุบ นี่นะคะไหมทองไหมนาคค่ะไหมนาคอันนี้1,450นะจ๊ะ งานเงินแท้นะอ่ะ ต่อไปเป็นต่างหูอ่ะต่างหูพลอยแท้อ่ะก็มีบุษราคัมมี นิลการนะมีมรกตแล้วก็มี ทับทิมพวกนี้เป็นงานทางฝั่งจันทร์นะคะลูกค้าอันนี้1,250นะคะงานเงินแท้นะคะงานเงินแท้1,250แล้วมีคู่เล็ก งานเงินแท้นะคะลูกค้าแล้วอีกคู่หนึ่ง อันนี้งานทางฝั่งจันทร์นะลูกค้า งานเงินแท้นะ นี่นะคะอันนี้ได้1,100ค่ะลูกค้า1,100นะ นี้ได้1,100นะคะนี้รุ่นนี้ปกติรุ่นนี้ไม่มีแล้วถ้าไปชุบทองจะสวยมากแต่พอชุบทองปุ๊บราคาจะอัพเลยอันนี้1,100อันนี้1,250นี่มาใหม่เคยขายไปรอบหนึ่งละเคยขายไปรอบหนึ่งนะคะ ไม่มีแล้วมีงานมาแค่นี้แหละ นะคะเพราะว่าไม่ลงเยอะ ไม่ลงเยอะ นะคะเพราะว่า พี่ปา ช่างเหลือป่งคามอยู่4วงอะเอามารีวิวลูกค้าเผื่อใครสนใจนะคะ แต่คือเขาวงใหญ่อะราคาเขาจะสูงหน่อยลูกค้า ลูกค้าเทียบกับวงนี้นะ1,000นะ1,000อันนี้เรือนเงินนะคะเฉพาะเงินน่ะเงินเยอะ นี่ค่ะนี่1,450นะ คือเขาใหญ่ไงลูกค้าเนี่ยใหญ่ ไม่ได้ชุบเพิ่มนะคะเป็นงานเงินแท้นะ ไม่ได้ชุบเพิ่มนะแล้วก็มี smoky quartz ไซส์62อะลูกค้า นี่นะ smoky quartz นะ อันนี้ไซส์62นะ ใครก็ใหญ่ๆนะ850นะคะเรือนแฟชั่นแต่เป็น smoky quartz นะคะ ไซส์62นะลูกค้า850 บาท เนี่ย62นะลูกค้า smoky quartz 850 บาท ลงเรือนได้แล้วเป็นเรือนแฟชั่นไม่ชุบเพิ่มนะลูกค้าค่ะ เรือนแฟชั่นไม่ชุบเพิ่ม แล้วก็จะมี รุ่นนี้อ่ะก็ แล้วก็จะมีรุ่นนี้นะ1,250มี2วงนะเหลือ2วง อีกวงส่งชุบทองอ่ะ นี่นะคะ นี่นะวงรุ่นนี้1,250ใครเหมาเดี๋ยวลดให้ใครเหมานะเหมานะต้องเหมานะ ต้องเหมานะเหมาจะลดให้แต่ถ้าชิ้นเดียวไม่ลดนะคะ โอเคขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ